สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพามากิน เอสเอ็มอาร์
เอส เอ็มอาร์
มาอีก อืม <laughs> พอมันเข้าปากไม่ได้
จัดไป
มาพี่น้อง คำใหญ่ๆไปเลย
ใกล้ๆไหมเนี่ย
อืม อืม
เป็นจังได
อืม
แซ่บอยู่ติเอาอีกติ
แซ่บด้วยล่ะ อีก
มันพุ่งแรงไป
อืม
สันดูสันดู
เยอะๆแซ่บ อืม
หืมแซ่บ
เนาะ อร่อยเฉยเลย อื
อืม
ม อีกจากนี้นะ อันนี้เอามาให้ยัง
โอ้
โอ้ยลื่น มือใหม่มือใหม่มือใหม่
เกือบมันไปกินละ อืม มีไง
อืม อืม
มันไม่เชื่องเลย
ทำไม เอ๊ะ เธอจะห่วงไว้ทำไมเนี่ย อ๋อ อืม
สงสัยต้องตัดทางเดียว เราจะตัดสองทางมันก็เลยแล่นหนี นี่ไง
หลายๆแซ่บ เอาไปกินกับกาแฟ อืมอุ๊ย
น้ำทะลัก ยังมาหัวขวัญเลย บ่มีแห้งกด เพชรเงียบ เฮ็ดสิกูสู้ทั้งสิกูหัว โอ้ทั้งสิสู้ทั้งสิหัวทั้งสิออกดัง เอาอีกบ่
มันหยุดไม่ได้ เดี๋ยว
เอาคือปรับอารมณ์ด้วย
มันนึกถึงแล้วมันก็หัว อืม ไม่สวยแล้วตอนนี้ มา งะ
อืม
ถึงว่าเขามาค่ะมาค่ะมาค่ะ เขาไม่ได้ตัดขาดเฉพาะตัดขาด
มันน้อย
มือมาอีเลยมา
เดี๋ยวเร่งก่อน
ก็จะอุ๊ย ว่าจะได้กินมันไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ได้เหรอ
มาออก มันเออมันไม่เป็นอันนี้
ไม่ต้องเป็นก็ได้ ก็ให้แต่มันออก
สักครู่
โอ้กูอิ่มแล้วเหรอลูก กูซ่ากินแล้ว มา
กูมี
เร็วเลย
กูมีแห้งกด
ไม่ใช่เรากินกัญชาเหรอเนี่ยก็หัวดีแท้ สู้สู้สู้ สู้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 กิน โอ้ย
อ๋อกูได้แล้ว
โอ้ มา
มึงจะหัว เสร็จกูมีแห้งกด
เอาบ่ จิจิจิถือให้เอา
เอาให้กูเตะ
หมดเลยติหมดกับหมดตัว อืม
อืม น้ำพวกนี้หวาน อมเปรี้ยว
หัวจนเมื่อยเนาะสู
ติ๊กดีอย่างเขาตาย
มาแม่ พอละพอละพอละ
เอาเลยเบิดคำ
มันหมดหรือยังมา หายเห็นยัง หายเห็นยัง
ละลายอยู่
ไป <laughs>
ไปพี่น้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไว้แค่นี้ แล้วมาเจอกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
สำหรับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ้า แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า เราเห็น